สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ในเช้าวันนี้เราจะเข้าสู่ Question and Answer ปุจฉาวิสัชนาข้อที่ สามสิบเก้า ครับ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่ง ในพระคัมภีร์ และสำคัญที่สุดสำหรับชีวิต christian ด้วยเช่นเดียวกันครับ หน้าที่ที่พระเจ้าทรงต้องการให้มนุษย์กระทำคืออะไร ถ้าผมจะถามพี่น้องตอนนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาพี่น้องตอบได้ไหมครับ หน้าที่ที่พระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทำคืออะไร คำว่าหน้าที่นั้นต้นฉบับภาษาอังกฤษใช้คำว่า duty นะครับ What is the duty which God required of man? What is the duty which God required of man? พี่น้องครับ พี่น้องลองตอบดูนะครับ อะไรคือหน้าที่ที่พระเจ้าต้องการให้เรา กระทำ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ
ข้าขอมอบดวงใจ ให้แด่พระองค์ เต็มจิตเต็มใจ ปลง มอบถวายให้ วางไว้บนแท่นบูชา ข้า ยอมสละทุกสิ่ง พระองค์ทรงตายไถ่ข้า ขอถวายตัว ข้าขอมอบถวายชีวเวลา สารพัดทุกสิ่ง พร้อมยอมยกให้ โปรดตรัสสั่งแต่คำเดียว ยินดีตามพระองค์ไป บัดนี้และสืบสืบไป ข้าขอฟังคำ ข้าขอมอบถวายเงินทองของชัย พระองค์ทรงให้ข้าเหลือล้นมากมาย เป็นของพระองค์ทั้งสิ้น พระองค์ชำระค่าไถ่ เป็นของพระองค์สืบไป พระเจ้าข งข้า ข้าขอมอบถวายกายใจวาจา ยินดีตามพระองค์ พระมหาไทย อัญเชิญประทับภายใน เต็มใจอาศัยพระองค์ พระคริสต์สถิตในข้าทุกวันเวลา
พี่น้องครับ พี่น้องตอบได้ไหมครับ What is the duty which God required of man? คำตอบก็คือ the duty which God required of man is obedience to his revealed will. พี่น้องครับ แปลเป็นไทยได้ว่าหน้าที่ที่พระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทำนั้น คือให้มนุษย์เชื่อฟังพระประสงค์ที่พระองค์ทรงเปิดเผยแก่เขา หน้าที่ที่พระเจ้าทรงต้องการให้มนุษย์กระทำก็คือให้มนุษย์เชื่อฟังพระประสงค์ของพระองค์ ที่ทรงเปิดเผยแก่เขา พระเจ้าของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ ปรากฏชัดเจนในพระธรรมมีคา พระธรรมมีคานะครับ ซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะน้อยนะครับ ในพระคัมภีร์เดิม บทที่หกข้อที่แปด มีคาบทที่หกข้อที่แปดหลายท่านท่องได้นะครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า โอ้มนุษย์เอ๋ย พระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดี และพระเยโฮวาทรงมีพระประสงค์อะไรจากเจ้า นอกจากให้กระทำความยุติธรรม ความรักเมตตา และดำเนินด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้าของเจ้า โปรดฟังอีกครั้งครับ โอ้มนุษย์เอ๋ย พระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดี และพระเยโฮวาทรงมีพระประสงค์อะไรแก่เจ้า นอกจากให้กระทำความยุติธรรม และรักความเมตตา และดำเนินด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้าของเจ้า ภาษาอังกฤษนะครับ ฉบับ King James Version นะครับ He hath shewed thee, O man, what is good, and what doth the Lord require of thee, but to do justly. พระคัมภีร์ชัดเจนครับว่าพระเจ้าได้ทรงโชว์ให้เรารู้แล้ว พระเจ้าทรงสำแดงให้เรารู้แล้วว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดี และอะไรเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเรา ก็คือการที่เราจะต้อง รักสัจจกรุณา ทำความยุติธรรม ดำเนินชีวิตไปด้วยความถ่อมใจ ไปกับพระเจ้าของเรา พี่น้องครับเราจะเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับ ช่วงที่สองของคาเทคิซึมนี้ซึ่งเป็นเวสต์มินสเตอร์นะครับ ช่วงแรกเป็นเรื่องของความรอดนะครับ ช่วงที่สองก็คือเป็นเรื่องของสิ่งที่สำคัญมากก็คือเชื่อฟัง เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการที่ว่าเมื่อเรามีความเชื่อแล้วนะครับ เมื่อเรามีความเชื่อแล้ว เราผูกพันตัวเองกับพระเจ้าด้วยการเชื่อฟังนะครับ เป็นหน้าที่พี่น้องเคย เรียนหน้าที่พลเมืองไหมครับผมเชื่อว่า ในรุ่นของพวกเรานะครับสวนะครับ หรือกำลังเข้าสู่สวเราเคยเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองคำว่าหน้าที่คือสิ่งที่พลเมืองต้องทำนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำในฐานะที่เราเป็นพลเมืองของสวรรค์ นะครับถ้าถามว่าอะไรคือหน้าที่ที่พระเจ้าต้องการจากเราคำตอบก็คือ เราจะต้องเชื่อฟังครับ โปรดจำไว้นะครับว่าการเชื่อฟังนั้นก็คือผลพวงของ ความเชื่อครับ ความเชื่อความศรัทธาที่แท้จริงหากปราศจากความเชื่อฟังแล้ว มันเป็นความเชื่อความศรัทธาจอมปลอม นะครับนั่นคือหลักการตรงนี้ครับ เราจะต้องยึดไว้ หากคุณบอกว่าเชื่อหรือเราบอกว่าเชื่อหรือผมบอกว่าเชื่อ และเราไม่เชื่อฟัง นั่นแสดงว่าความเชื่อของเรานั้นยังไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษว่า faith without obedience is dead พระคัมภีร์พูดชัดเจนนะครับความเชื่อที่ไร้การเชื่อฟังหรือไร้การประพฤติก็ไร้ผลครับ เป็นความเชื่อที่ตายแล้ว พระคัมภีร์พูดชัดในพระธรรมยากอบบทที่สองข้อยี่สิบสองนะครับและเราจะเข้าสู่รายละเอียดตรงนี้ด้วยกัน พี่น้องจะเห็นชัดเจนครับ ในพระคัมภีร์เดิมจนกระทั่งถึงพระคัมภีร์ใหม่ ยกอย่างเช่นอพยพบทที่สามสิบสี่นะครับ พระเจ้าสั่งให้ชาวอิสราเอลเชื่อฟังกฎเกณฑ์บทบัญญัติของพระเจ้า การดำเนินชีวิต christian ด้วยความเชื่อจะต้องสำแดงออกมาด้วยการประพฤติว่า เราเชื่อฟังพระเจ้าและพระวจนะของพระองค์ ความเชื่อศรัทธาที่ไม่ประพฤติตามนั้นก็ไร้ผล และการ เชื่อหรือความเชื่อนั้นจะบริบูรณ์ด้วยการเชื่อฟังครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีหลายหลายท่านที่พูดว่าการเชื่อฟังนั้นคือการนมัสการครับ พี่น้องครับ การเชื่อฟังนั้นคือการนมัสการ เวลาออกจาก วันอาทิตย์นะครับเราเข้าสู่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ย พี่น้องครับเรานมัสการพระเจ้าวันอาทิตย์นะครับ เรานมัสการแต่ในคริสตจักรเท่านั้นหรือเปล่าคำตอบคือเปล่าครับ ชีวิตของเราตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นั้นเราก็ยังคงนมัสการพระองค์ต่อไป เรานมัสการพระองค์ด้วยการเชื่อฟังพระองค์ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้าพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้า เราเห็นได้ว่าพระเจ้าทรงบัญชาให้ซาอูลนะครับกษัตริย์ซาอูลทำงานอย่างหนึ่งครับ แต่เมื่อเราได้อ่านสิ่งที่ท่านทำแล้ว เราพบว่า ท่านนำเอาการนมัสการ มาเป็นเครื่อง หรือเป็นข้อแก้ตัว ที่ท่านไม่เชื่อฟังพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าจึงตรัสกับซาอูลบอกว่าที่จะเชื่อฟังนั้นก็ดีกว่าที่จะนมัสการ ที่จะเชื่อฟังนั้นก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชาซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้าข้อยี่สิบสอง พี่น้องครับหากว่าเราไปโบสถ์ และเรากลับมา ชีวิตของเราไม่เปลี่ยนตามพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังได้เรียน พี่น้องครับไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปโบสถ์เพราะ เพราะว่าสิ่งที่เราไปโบสถ์นั้นก็ไร้ประโยชน์ทั้งสิ้น เพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่มีท่าทีที่จะเชื่อฟัง พระคัมภีร์บอกว่าที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชา การร่วมนมัสการพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมไม่ได้โต้แย้งไม่ได้ขัดข้อง นะครับแต่ เราจะต้องมีท่าทีที่เชื่อฟัง เราอธิษฐานขอพระเจ้าให้สำแดงหนทางให้กับเราเพื่อที่เราจะเชื่อฟัง เรายังคงถวายการสรรเสริญถวายเกียรติแด่พระเจ้า ผู้ทรงสมควร ได้รับ ผ่านทางการเชื่อฟังของเราครับ พี่น้องครับ อยากจะให้เป็นคำอธิษฐานของพี่น้องในเช้าวันนี้ว่าข้าพงค์อยากจะนมัสการพระองค์ไม่เพียงแต่ในคริสตจักรเท่านั้น ขอโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ฟังพระสุรเสียงของพระองค์และปฏิบัติผู้อื่นในทุกที่ด้วยการเชื่อฟังพระองค์ในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับการนมัสการนั้น ไม่ควรถูกจำกัดด้วยเวลาหรือสถานที่แต่ เราเป็นท่าทีครับควรเป็นท่าทีแห่งการเชื่อฟังในชีวิตของเรานะครับ นั่นคือประเด็นที่สำคัญมาก การเชื่อฟังนั้นใกล้ชิด กับชีวิตของเราจริงๆครับ พี่น้องครับไม้กางเขนเป็นสัญลักษณ์แห่งการเชื่อฟังของพระเยซูนะครับ พระเยซู พระองค์ได้ทรงเชื่อฟังพระบิดา พระคัมภีร์ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อสิบเก้านะครับได้กล่าวว่า เพราะว่าคนเป็นอันมากเป็นคนบาปเพราะคนคนเดียวที่ไม่ได้เชื่อฟังฉันใด คนเป็นอันมากก็เป็นคนชอบธรรมเพราะพระองค์ผู้เดียวที่ได้ทรงเชื่อฟังฉันนั้น เพียงครับโปรดฟังครั้งครับ โรมบทที่ห้าข้อสิบเก้ากล่าวว่า เพราะว่าคนเป็นอันมากที่เป็นคนบาปเพราะคนคนเดียวที่ไม่ได้เชื่อฟังฉันใด คนเป็นอันมากก็เป็นคนชอบธรรมเพราะพระองค์ผู้เดียวที่ได้ทรงเชื่อฟังฉันนั้น พี่น้องครับเรารู้ว่าพระเยซูนั้นพระองค์ทรงเชื่อฟังพระบิดานะครับ พระองค์ทรงเชื่อฟังพระบิดาและการเชื่อฟังของพระองค์ทำให้เราทั้งหลายได้รับความรอด นี่คือสิ่งที่จำเป็นสำคัญอย่างยิ่ง ในชีวิต christian เราเพราะอะไรครับการที่เราเชื่อฟัง นะครับนอกจากจะเป็นการนมัสการแล้วนะครับ ยังเป็นการประกาศ ยังเป็นการเลี้ยงดูยังเป็นการสร้างสาวกครบวงจรครับ พี่น้องครับพระเยซูถ่อมพระองค์ลงยอมเชื่อฟังจนกระทั่งถึงความมรณาแม้กระทั่งความมรณาที่ไม้กางเขน พระคัมภีร์พูดชัดเจนครับ การช่วยรอดของพระเยซูนั้นเป็นเรื่องของการเชื่อฟัง การช่วยรอดของพระเยซูนั้นเป็นเรื่องของการฟื้นฟูการเชื่อฟังให้กลับสู่สภาพเดิมครับ มนุษย์เรานั้นเมื่อตกลงไปในความบาปตั้งแต่อาดัมนั้น มนุษย์ทิ้งการเชื่อฟัง มนุษย์ไม่ยอมเชื่อฟัง และโดยพระเยซูนั้นพระองค์นำมนุษย์กลับมาสู่วงจรแห่งการเชื่อฟังครับ และการเชื่อฟังนั้น ก็นำไปถึงความรอดที่สมบูรณ์ การช่วยรอดของพระเยซูเป็นการฟื้นฟูการเชื่อฟังให้กลับคืนสู่สภาพเดิมของเรานะครับ ที่พระเจ้าดีไซน์ไว้ พระเจ้าออกแบบวางชีวิตของเราไว้ นั่นคือความสวยงามของความรอดนะครับ พระเยซูทรงนำเราให้กลับสู่ชีวิตแห่งการเชื่อฟัง พี่น้องครับ หากชีวิตของเราในวันนี้ยังไม่เชื่อฟังพระเจ้าเท่าที่ควร ยังไม่เชื่อฟังพระวจนะพระเจ้าเท่าที่ควร เรามีตัวตนของเราสูงมากนะครับ ความเป็นตัวตนของเราสูงมาก อีโก้ของเราเยอะ พี่น้องครับ เรายังไปไม่ถึงดีไซน์ของพระเจ้านะครับ มนุษย์เราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้านะครับ หากมนุษย์อยู่ในบทบาทที่มนุษย์ได้ถูกวางไว้แน่นอนครับ เราจะสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ พี่น้องครับ ผมอยากจะจบด้วยประโยคนี้ครับ มี ผู้รับใช้พระเจ้าท่านหนึ่ง ท่านเขียนอย่างนี้ครับว่า สิ่งแรก และสิ่งสุดท้ายที่เป็นสิ่งเดียว เป็นสิ่งสากลที่สุด และไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย ที่พระเจ้าต้องการจากลูกของพระองค์นั้นก็คือ พี่น้องลองเติมคำในช่องว่างนะครับ สิ่งแรกและสิ่งสุดท้าย ที่เป็นสากลสิ่งเดียว และเป็นสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย ที่พระเจ้าต้องการจากลูกของพระองค์ก็คือ การเชื่อฟังครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลัง พี่น้องที่รักทุกท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ